นี่เราก็อยู่เข็กน้อยนะครับ วิวบรรยากาศรอบๆเมืองนะครับ คนนำทางวันนี้นะครับพี่ไอซ์ครับผมนี่พี่ไอซ์เข็กน้อย ไม่รู้เป็นยังไงครับเส้นทางนี่เจ้าของร้านพิชาครับนี่ฮะร้านพิชาใครผ่านมาเข็กน้อยก็ service ได้เลยร้านนี้อุปกรณ์ครบครันครับผม แล้วเจอกันข้างบนนี่ครับ เรามาดูวิวฮะ
เวลาเข้า
สุดยอดดูเส้นทาง
เวลาเข้า
เทพโกจากป่าราบ กับเนเวอร์9ชั้น ผู้นำพาครับไอซ์ครับผม
สวัสดีครับพบกับ Naever นะครับวันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆมารับชมเส้นทางขึ้นสู่ยอดเขาผาตัดกันนะฮะ เส้นทางที่เห็นเป็นเนินรับแขกนะครับตรงนี้ เส้นทางผุพังไปเยอะครับ แหมวันที่ไปนี่ก็เป็นวันพายุเข้าพอดีนะฝนก็โปรยปลายลงมาตลอดทางนะฮะให้เราได้สนุกสนานกันไป วิวทิวทัศน์ก็มีหมอกปกคลุมฮะ ฝน
ตามไปกันต่อ
รินตลอดเวลา
เพลินๆมันๆนะ
แต่ก็คือความสุขของพวกเราครับ ทางและถนนที่มีฝนแบบนี้ยิ่งเพิ่มอรรถรสในการขับขี่เป็นอย่างดีฮะ
ดินเข้าตา
วันนี้ก็เคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่ามีกันอยู่3คน
โกเล่นผมแล้วครับ
จังหวะนี้ก็โดนดินของเทพโก้เข้าตาไปนะ
เต็มตาเลย
เส้นทางเป็นหลุมเป็นร่องเยอะฮะน้ำขัง ทำให้รถอาจจะติดหล่มได้ถ้าคันเร่งไม่ดี ฉะนั้นเราต้องเปิด
เทปโก้
ให้หนัก และผ่านไปได้อย่างสบายฮะ เราจะชมเส้นทางกันไปเรื่อยๆนะครับทริปนี้สนุกมาก อุดมสมบูรณ์นะฮะป่าเพชรบูรณ์ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะถึงเนินน่าจะเนินเก่าลักนะครับ
ไม่ไหว
เทปโก้ก็ปล่อยลมยางกัน จังหวะนี้ผมก็เทสเนินกันฮะ ขับไป ไม่ปีนล่องกลางฮะ พลาดท่า ส่วนเทปโก้นั้นไปทางซ้ายแล้วครับ
ต้องตั้งหลักก่อนอะ
หลบลายไก่ไปแล้ว โอ้เนินนี้ผมเล่นไปน่าจะ 2-3 เทค
แม่งลื่นว่ะ
มันลื่นจริงๆฮะ ลื่นจนยืนก็ไม่อยู่ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ไปได้ไกลที่สุดครับ
โอ้แม่งลื่นว่ะ
แต่ก็ไปได้เท่านี้
เก่าลักครับ
ขนาดบิดจนหมดปอกแล้วครับ รถก็ยังไม่ขยับไปข้างหน้า เมื่อเราผ่านเนินเก่าลักมาแล้วก็ขึ้นมาสู่เนิน VIP นะฮะ นี่ก็เป็นต้นเนิน VIP เทปโก้กับ
โอ้
ไนท์ขึ้นไปก่อนฮะ
ฮะ เนอีกแล้ว
ก็ตามเคยครับเทปโก้ล้มเหมือนเดิม จังหวะนี้ผมก็ขี่ขึ้นมาฮะ คันเร่งสังเกตจากเสียงครับ ต้องเปิดสุดปอกตลอดครับ จังหวะนี้ไม่เป็นตะพักครับ เปิดคันเร่งสุดจนรถเลยคนไปทำให้ล้มครับ เปิดสุดปอกไปเลยครับไม่งั้นไม่ขึ้น สนุกมากครับ เฮฮากันไป นี่เทปโกครับ แล้วเราก็ถึงบนยอดเขาฮะ
แล้วนะครับตอนนี้
กับบรรยากาศอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
สามคน ไอโก้ผาลาบ
หมอกปะทะตัวเลยครับ หมอกฝนเมฆฝนนะ
เม ถึงเปียครับ
ไม่มีร้อนครับ
ดู
อากาศ เย็นสดชื่น
ไม่ใช่ทะเลแล้วมันมหาสมุทรหมอก
แต่เสียดายครับ
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่เห็นยอดวิวของ
เรากะจะมาดูพระ วัดผาซ่อนแก้ว
วัดผาซ่อนแก้วนะฮะ วันนี้
ก็มองไม่เห็น
ฟ้าปิด
พี่ไอ้ผาซ่อนแก้วอยู่ไหน
สุดๆครับเพราะพายุเข้า
โอ้โหดูครับ
อาทิตย์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปไหนต่อ
ไม่เห็นอะไรเลยโอ้วันนี้อากาศ หมอกเยอะจริงๆครับ
ติดตามชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ยอด